ไม่ต้องเสียสตังค์มากนะเขาใช้ยังไงรู้ไหมท่าน เขาใช้กดเข้าไปเป็นตัววิ่งนะท่าน เผื่อเห็นทางคณะกรรมการบอกเอ๊ะควรเสริมเติมเพิ่มอะไรให้มันเป็นสีสันหรือ
การยอยศยิ่งฟ้านะครับจะอยู่ท้าย ท้ายระเบียบวาระการประชุมอยู่แล้วนะครับ ก็จะจัดในบริเวณ
ว่าจะเป็นประโยชน์กับการจัดงานขอความกรุณาได้ช่วยกดแนะนำให้กับคณะ
จากสินค้าเกษตรลงบริเวณด้านหน้าเวทีนะครับก็จะเป็นกิจกรรมตลาดย้อนยุคนะครับ
แต่ละปีที่ผ่านมาเนี่ยมีอะไรตรงไหนควรปรับปรุงไหมพอ
สมาคมธุรกิจท่องเที่ยวนะคะและพร้อมคณะกรรมการค่ะ ที่ประชุมก็
นั้นไอ้ทีวีจอนี้ใช้ได้นะเผื่อทางการจะได้เห็นไปด้วย
ครับ
กรรมการฝ่ายประชาสัมพันธ์ใช่ไหมฮะ
ครับทางคณะกรรมการฝ่ายประชาสัมพันธ์ครับขอเรียนเชิญสำนักงานประชา
ซึ่งของอยุธยาหรือการจัดงานยอยศยิ่งฟ้าเนี่ยก็จะได้รับความแสดงศิลป์และวัฒนธรรมที่ ที่ย้อนบรรยากาศให้เห็นภาพพอสังอำเภอไว้นิดนึงแล้วว่าอยากได้เป็นร้านค้าที่ที่ส่วนใหญ่ก็จะเป็นลงความเห็นเป็นที่วัดมหาธาตุค่ะก่อนที่จะ
สัญลักษณ์ของพระศรีสันเพชรเนี่ย ซึ่งเป็นอัตลักษณ์เป็นที่เข้าใจได้ง่ายนะครับ ประเด็นที่สถาบันสงฆ์ จังหวัดพระนครศรีอยุธยา ก็ยื่น คงจะ
กาศของมรดกโลกไม่ใช่เฉลิมฉลองห้างค่ะ ควรจะอยู่ด้านนอกนะคะ เห็นด้วยค่ะ
นะครับว่าควรจะเป็นตอนไหนดีตามก็คือเป็นเวลาไหนดี
มันก็มีหลายจุดด้วยกัน แล้วก็เรื่องของพื้นที่
ว่า เป็นที่ ด้านนอกเป็นที่วัดแล้วก็ของที่มันก็เป็นของทีมนี่ก็จะเป็นสีพยายามคุยกันให้เป็นสีเดียวกันและให้เป็นแบบที่เป็น
แผนผังการจัดงานยอยศยิ่งฟ้านะครับ ก็จะมีแต่ละกิจกรรมครับก็จะได้วางตามจุดที่กำ
ไม่ไม่แถลงข่าวตอนบ่ายเหมือนเหมือนที่ผ่านมานะครับ ผมอยากจะตรงนั้นอ่าถ้า
ปีนี้น่าจะจัดใน ใน indoor นะคะในเนี่ยไม่ทราบว่าจะมีข้อเสนอข้อแนะนำไหมคะว่าเออมันเป็นอย่างที่ เป็นเครือข่ายของเรานะคะได้ได้สัมภาษณ์ได้ประชาสัมพันธ์งาน